การเรียนรู้ความสุขจากความเรียบง่าย ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และเต็มไปด้วยความเร่งรีบ หลายครั้งเรามักจะมองหาความสุขจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือซับซ้อน แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น อยู่ในความเรียบง่าย ความเรียบง่าย ไม่ได้หมายถึงการขาดสิ่งของ หรือปฏิเสธความสะดวกสบาย แต่หมายถึงการรู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ และการกลับมามองเห็นความงดงามในสิ่งเล็กๆ รอบตัว เมื่อเราเรียนรู้ที่จะลดความต้องการในสิ่งที่เกินจำเป็น เราจะพบว่าชีวิตเต็มไปด้วยความเบาสบาย และความสุขที่เรามองหา อาจอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด ในความเรียบง่ายนี้ เราจะพบความสงบ และความสุขที่ยั่งยืน เพราะเราไม่ต้องวิ่งตามสิ่งที่เกินความจำเป็น และไม่ปล่อยให้ใจของเราเต็มไปด้วยความอยาก ดังนั้น ลองหยุดและมองไปรอบตัวคุณ สิ่งเล็กๆ ที่คุณมองข้ามไปในแต่ละวัน อาจเป็นแหล่งความสุขที่แท้จริง ความเรียบง่ายไม่เพียงช่วยให้เราสงบสุข แต่ยังช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ จงเลือกความเรียบง่าย แล้วคุณจะพบความสุขที่ไม่ต้องแสวงหา